จงหาค่าของรูทที่แปดของเจ็ดลบด้วยรูทที่แปดของห้า คูณกับอีกวงเล็บหนึ่งรูทที่แปดของเจ็ดบวกด้วยรูทที่แปดของห้า คูณกับ รูทที่สี่ของเจ็ดบวกกับรูทที่สี่ของห้าและคูณกับรูทที่สองของเจ็ดบวกรูทที่สองของห้า หลักในการทำข้อนี้ก็คือนักเรียนจะต้องรู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของการแยกตัวประกอบพหุนามดีกรีสองที่เป็นผลต่างกำลังสอง ซึ่งสูตรของมันก็คือ a กำลังสองลบ b กำลังสองเท่ากับ a บวก b คูณด้วย a ลบ b ก็คือเราเอาสองวงเล็บแรกของโจทย์มาให้เข้ากับสูตรที่ว่า a บวก b คูณกับ a ลบ b จะเห็นได้ว่าวงเล็บหนึ่งเป็นบวกวงเล็บหนึ่งเป็นลบ และวิธีที่จะทำให้ง่ายเราก็จะต้องเปลี่ยนจากโจทย์ที่เป็นรูทให้กลายเป็นเลขยกกำลัง เราก็จะได้ว่า เจ็ดยกกำลังเศษหนึ่งส่วนแปดลบห้ายกกำลังเศษหนึ่งส่วนแปดคูณอยู่กับเจ็ดยกกำลังเศษหนึ่งส่วนแปดบวกห้ายกกำลังเศษหนึ่งส่วนแปด เราใส่วงเล็บปีกกาใหญ่ให้สองวงเล็บนี้ เพื่อที่จะให้รู้ว่าสองวงเล็บนี้คือสองวงเล็บที่เราจะเอามาเข้ากับสูตร a กำลังสองลบ b กำลังสองเท่ากับ a บวก b คูณด้วย a ลบ b ส่วนสองวงเล็บหลังเราก็เปลี่ยนเป็นเลขยกกำลังตามเดิมก็คือ เจ็ดยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสี่บวกด้วยห้ายกกำลังเศษหนึ่งส่วนสี่คูณอยู่กับเจ็ดยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองบวกห้ายกกำลังเศษหนึ่งส่วนสอง อ่ะเรามาดูสองวงเล็บแรกในที่นี้ a ก็คือ เจ็ดยกกำลังเศษหนึ่งส่วนแปดส่วน b ก็คือห้ายกกำลังเศษหนึ่งส่วนแปด เมื่อ a บวก b คูณกับ a ลบ b ตามวงเล็บปีกกาสีแดงนี้มันก็จะได้เป็น a กำลังสองลบ b กำลังสองในเมื่อ a คือเจ็ดยกกำลังเศษหนึ่งส่วนแปดเราก็เอาเจ็ดยกกำลังเศษหนึ่งส่วนแปดนี้มายกกำลังสองอีกทีหนึ่งลบด้วย b ซึ่งก็คือห้ายกกำลังเศษหนึ่งส่วนแปด เราก็เอาห้ายกกำลังเศษหนึ่งส่วนแปดนี้มายกกำลังสองอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นตัวนี้คือ a กำลังสองลบ b กำลังสองนั่นเอง ส่วนสองวงเล็บหลังเราดึงลงมาเหมือนเดิมตามปกติ จากนั้นเรามาทำเลขยกกำลังของวงเล็บหน้า จากเจ็ดยกกำลังเศษหนึ่งส่วนแปดทั้งหมดยกกำลังสองก็จะได้เป็นเจ็ดยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสี่ และจากห้ายกกำลังเศษหนึ่งส่วนแปดยกกำลังสองก็จะได้เป็นห้ายกกำลังเศษหนึ่งส่วนสี่ เมื่อได้วงเล็บแรกมาเราดึงวงเล็บที่สอง เข้ามาทำต่อก็จะเป็น เจ็ดเศษหนึ่งส่วนสี่บวกด้วยห้าเศษหนึ่งส่วนสี่ตัวนี้ใส่วงเล็บปีกกาใหญ่ไว้เพื่อที่จะเอาไปเข้าตามสมการ a กำลังสองลบ b กำลังสองเท่ากับ a บวก b คูณ a ลบ b นั่นเอง วงเล็บสุดท้ายดึงลงมาเหมือนเดิมก็จะได้เจ็ดเศษหนึ่งส่วนสองบวกห้าเศษหนึ่งส่วนสอง จากนั้นเราก็ใช้วิธีเดิมในการทำสองวงเล็บแรก